จุงกะสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง เสี่ยเอ็ม Jo2 official ครับพี่น้อง ครับผม ภาพที่ทุกท่านได้เห็นนี่ก็เป็นการทดสอบระบบไฟครับผม
ขอให้เจ้า เฮงเฮงรวยรวยๆเด้
เต็มรูปแบบครับวันนี้ครับผม
อ มีเงินร้อยล้านพันล้านเด้อเสี่ยอามเด้อ
ขอบคุณครับเสี่ยอาร์ม
ครับสาธุขอให้มี
เสียงที่ทุกท่านได้ยินอยู่ในขณะนี้
เป็นเสียงจากผู้ใหญ่บ้าน
เป็นเสียงจากเสี่ยอาร์มและก็พ่อการใช่ครับ
บอกซื้อๆเป็น
ใช้เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตวันที่เท่าไหร่นะ
วันที่2 มีนา 68ก็คือว่า
มาเบิ่งไฟครับพี่น้อง
ที่จ้างแต่ไฟไปนางเบิงก็คุ้มแล้ว
เห็นบ่
300,000นี่
เนี่ย
ตู้ระบบไฟไม่ต้องเอาไปเห็นบ่
อันนั้นของแถม <laughs> สุดยอดเลย
ครับ
ยอมยอมยอม
เอาไฟบ่เอาไฟบ่
เอาไฟ
ไฟเพิ่ม30,000นี่คันได้ไฟสุด
<laughs>
<laughs>
เพิ่ม30,000เลย
ไฟเพิ่ม30,000
นะครับพี่น้องโอ้แสงแรก
บาทหลาย
แถมหมดเลย
แสงแรกแสงแรก
เดี๋ยว กันเองไม่ได้
อลังการ อันนี้บ่ทันได้เต็มเลยนี่พี่น้อง
เรื่อง ไหน
ยังเราใจ
อันนี้เป็นแบบชุดเล็กเด้พุ่นน่ะหางเทิงแบบเหลี่ยมมาบๆอยู่พุ่นนะครับบ่ทันได้เปิดครับ
มีแต่คอยที่นับไป
เหลี่ยมมาบๆว่า
เสียรถเสีย
หอดบ้าน
ซั่น
กับการสาวน้อยลำเพลิน
มันสิเหลือพอ40 อันบ่
โชว์นี่คือสาว
เดี๋ยวนน
เดี๋ยวนอน
น้อยนะครับผมไป
เดี๋ยวนน
เดี๋ยวนอน
คอยนับไปเลยได้ 40 อันคันบ่ฮอดบ้านข่อยหักอันละหมื่น
เบิ่งไฟก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็น่าสิได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกจักคลิปสองคลิปครับ
40 ไฟบีมนี่
เพราะว่า
ข่อยทายไปหมดแล้ว
ถ่ายรูปไปแล้ว
ผมต้องเดินทางกลับบ้านไปเอา
แม่น 40 ตัวไฟบีมฮอดบ้านข่อยต้องเหลือ40 ตัว
ชุดไลฟ์สดมาครับมาไลฟ์ให้บอสโจครับผม
ใช่อยู่เรามาทายหมู่บ้าน
ว่าหันน้ำมาเพิ่มอีก10
ไป
ก็40ตัวนับไปแล้ว
เดี๋ยวเบิ่งไฟไปนำกันก่อนครับพี่น้อง
เกิน 40ไหมพี่
จอกบ่ติดก็จังโอ้ข่อยจัดการเลยนี่ผู้
เนาะผมก็ว่าอยู่
จัดการนี่ข่อยจ่ายเงิน
การออฟครับ
อันนี้ชุดเล็กเด้อพี่น้องนี่
ผมว่าอยู่
ข่อยโอนเงินให้ข่อยหักเลย
50
บ่ทันได้เปิดเต็มเด้
50 ถึงไหม
เลี้ยงครับได้ซอยจุ
ก่อนได้อื่นแล้ว
สอยจุ
พี่น้องถามมาเมื่อกี้เนาะผมไปวงหนึ่งคือวงสองผมไปวงหนึ่งคือเก่านะครับส่วน วงสอง
เสี่ยเอ็ม10คลิปแล้ว
ปาด
สุด
อายหาแม่มึงคักแท้
เจ็ดเจ็ด
โอ้เจ็ดบ่
<laughs> อ๋อ
เจ็ด
ได้ยินว่า10
โอ้ย รีบด่าเพิ่นเท่
<laughs>
อุ้ยอยู่นะผม เอาเขาสิเล่นน้ำไหนนี่
เขาบ่เล่นดอกแต่พ่ออยู่นะ
อุ้
เมื่อเนาะ
<laughs> อุ้ย
ย
อุ้ย
สุดสุด
ปื้อขอแบบนี้
ไปไต่กบตรงนี้เนาะ
แต่
สุดยอดเลยพี่น้อง
ปัดโช
เป็น
จะว่าข่อยลืมเลยแม่งมันไม่หลุดแถลงข่าวไหม
ซอง
<laughs>
<laughs>
อันนี้วันปิดฤดูกาลใช่ไหม นั่นน่ะนั่นน่ะ
มานั่งเบิ่งไฟพี่น้องไฟงาม
ไปหลอด
เมื่อคืนนี่ไงเออเหรอ
หลายอันนี้บ่ทันได้เปิดเต็มเด้อพี่น้องเด้อ ต้องบอกพี่น้องไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันเหลืออยู่บักหลายอยู่เทิงพุ่นนะครับ มาบๆเลย
โอ้ย เขาบ่ให้มานั่งหลับดอกผู้จัดการ
คนลุกแบบโอ้โหโคตรสวย แสนแตกสวดสวด
เออ
แสนสาหัส ถ่ายไปงั้นแหละคนถ่ายเยอะแค่นั้นแหละ แต่คนจะดูช่วงนี้คนจะดูเราต้องดูแล้วต้องอัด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 
ครับ เป็นไงพี่น้องพ่อไปครับผม เอาจัก5 นาทีเนาะพี่น้องเนาะ
เฮ็ดจังไรสดติเด่น
บ่ครับไปถ่ายวิดีโอครับ
โชว์แสงแรก
แสงแรกครับ แสงแรกพี่น้อง อันนี้กำลัง test ครับ test เรื่อยๆครับ
ชุดเดียวนี่ชุดน้อยชุดใหญ่นี่ ชุดสองชุด
พี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อปีแรกเด้อนี่พี่น้อง ปีแรกยังขนาดนี้ โอ้โหสดๆครับสดๆอยากให้พี่น้องมาเบิ่งครับ ผู้ใดอยู่ไกลก็มาม่วนนำกันครับ คันผู้ใดอยู่ไกลก็ซื้อบัตรออนไลน์ได้ครับ เข้าไปชมอยู่ในกลุ่มปิดครับผมกลุ่มซื้อบัตรออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับพี่น้อง เข้ามาหลายๆมื้ออื่นเลยเด้บัดนี้ มื้ออื่นก็สิมี รถแห่3คันครับรถแห่สาวน้อยลำเพลินโชว์เต้ยเสดิร์ด แล้วก็ไทยรถแห่ครับผม
ป้า
อีหลาก็สิ ขึ้นไทยรถแห่พี่น้องโอ้ยเพิ่นน่ะมาแล้วมาแล้ว
ฮ่าแดกดัก
หาแดกดัก
<laughs>
อุ้ย
เอ้ยพุ่นน่ะ
ปืดอันนี้แค่ระบบไฟนะถ้าฟังระบบเสียงนี่ดังเสีย
มาพี่น้อง วายเบียดนี่ตึ๊บตึ๊บ
วายไฮแฮทนี่ดังทรงทรง
วายอันนั้นนั่น
พี่น้อง
มันแม่น
ปีแรกแนวนี้
มาเป็นอยู่ในผับไหม
เว้ยพุ่นน่ะพี่น้อง
ป้าด
EDM นี่นี่ EDM นี่นี่
ปาดถักเท
เออ
โอ
สาวหน่อยหนึง้บอสโจ ว่าจังไดน้อครับยอมบ่ครับแบบนี้ <laughs> บอสโจสิ
เปิดเพลงเนาะ
จัด LED ครับ
EDM เดี๋ยวอาร์มเอา EDM
ได้ข่าวมาว่าสิใส่
นั่นดิ จัดเลย โย
LED
โย
หลายกว่า
ม่วนตาดีเนาะ
สวัสดีครับผมดีเจ
ลำเพลินโชว์3เท่าว่าซั่นครับ
อ้าม แอะ
อามหำใหญ่
โอ้ยออกคลิปแล้ว
ว้าย <laughs> ฟังกันเด้อพี่น้องเด้อเสี่ยอามว่าหยังมาหั่นนี่
โอ้ย ว่าแมงบ่
โอ้ย
โอ้ยพี่น้องครับวันที่31ครับ31สิงหาคมนี้ครับ
<laughs>
มื้ออื่นนี่ครับมื้ออื่นนี่ฝากซื้อบัตรจองตั๋วเด้อพี่น้องเด
เปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับจังหวัดชายด่านบ้าน้แพง
อ ผู้ใดบ่ซื้อก็นอนเบิ่งอยู่บ้านพุ่น
ตำบลบ้านแพงโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
ผู้ใดบ่มาก็นอน
งามงามงาม
ผู้ใดมาบ่ได้ครับ
เบิ่งอยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ
สามารถรับชมออนไลน์ได้ที่ ซื้อบัตรออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับพี่น้องครับ
มื้อแรก
รับชมผ่านระบบสตรีมมิ่งครับ สุดยอดครับแชร์ไปครับแชร์ไปครับ
ป๊า
สวัสดีครับ
ดพุ่นน่ะ นวดดูเด้ออาม
พุ่นน่ะ
นวดตาข้างเนาะ
ป้า
สวัสดีครับ
บัณฑิต
เป็นเหล้าอุด
เสียงเป้ง เอ้ยพุ่นน่ะ
ไม่ใช่บัณฑิตเด้
เบาๆบางๆนี่แสงเบาๆบางๆเด้นี่ โอ้สะอ่อนนะเนาะ
ปืดพี่น้อง ปืด
สุดยอดแสงแรกสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ
สวยไหมนี่
เว้ย โอ้ มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ อันนี้ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่บ่ทันได้หมดเด้ครับ
เรามาปืนมา
โอ
ว่าน่ะ
้
นั่นมาปืนมาฟาดนี่ข้างหลังมีแต่
ว่าน่ะ
ยูทูบเบอร์เด้
ตาแตก
แม่เจ้าภาพไปเนาะแม่
สุดยอดอีหลีสุดยอดอีหลี
ยิ้มเปื่อยๆเลยผู้เจ้าภาพ
เอาคูลี
สดขี้สดตด
มายังโปกไป
โอ้ย ว่าเอาละพี่น้อง
ไฟกับพ่อละพี่น้อง
ผมสิได้ลงให้พี่น้องเบิ่งเด้อบัดนี้
เงิน 10 ล้าน
ก็ฝากพี่น้อง
ไฟนะครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยครับพี่น้องครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ